สวัสดีค่ะพี่ๆนักเรียนทุกคนวันนี้ในชั่วโมงภาษาไทยนะคะพบกับครูดวงแก้ววงวิเศษนะคะวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มลายสระไอและก็ไอนะคะเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ คำที่ใช้สระไอไม้ม้วนการใช้ไอไม้ม้วนนะคะจะใช้กับคำไทยยี่สิบคำเท่านั้นเรามาดูกันเลยค่ะ คำที่ใช้สระไอไม้ม้วนก็คือผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคลอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะไข้ลงเรือใบลงน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ ป้าใบถือใยบัวเล่าท่องอย่าละเลี่ยง มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียงหูตามัวมาใกล้เคียงยี่สิบม้วน จำจงดีพี่ๆสังเกตตัวสีแดงนะคะก็คือเป็นตัวสีที่ เรา ใช้สระไอไม้ม้วนอ่ะต่อไปนะคะคำที่ใช้สระไอไม้มลาย หนึ่ง คำไทยแท้ทุกคำที่ออกเสียงไอยกเว้นคำที่ใช้ไม้ม้วนยี่สิบคำเช่นลำไยไก่ไต้ฝุ่น ต่อไปนะคะคำที่ใช้ สระไอเหมือนกันนะคะ คำนี้จะมาจากภาษาบาลีและก็สันสกฤต เช่นไวยากรณ์ไสยศาสตร์อายเรศไทยประชาธิปไตยนะคะ ต่อไปคำที่ใช้ไอเหมือนกันก็คือนะคะมาดู คำนี้ก็จะมาจากภาษาบาลีสันสกฤตเหมือนกันนะคะ ที่เดิมจะออกเสียงพยางค์คืออยก็อะยะนะคะเมื่อนำมาใช้กับคำไทยจะใช้ตัวยอเป็นตัวสะกดเช่น วินัยกษัยไขอัธยาศัยอัยกา นะคะ อ่ะทีนี้แบบฝึกหัดค่ะพี่ๆนะการบ้านของเราคุณครูมีคำมาให้แล้วให้พี่ๆเติมสระไอไม้ม้วนกับสระไอไม้มลายลงไปในคำต่อไปนี้ให้ถูกต้องถ้าพี่ๆทำเสร็จแล้วนะคะทำการบ้านเสร็จแล้วพี่ๆก็ส่งมาในช่องทาง ไลน์ หรือทาง เมสเสจ ทางเฟซที่เราได้สร้างกลุ่มกันไว้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ